สวัสดีครับเพื่อนที่รักการทำการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ว่างเว้นจาก เป็นช่วง พักหน้าดินนะครับก็เลย พา ทีมงาน มาขุดมันนะครับมันนี้ก็เรียกมันแซงนะครับ ก็หาในป่าแถว ป่านาทาม อะไรนั้นนะ ก็ได้ ดูว่า ขุดยากลำบากแล้วก็ได้มากได้น้อยแล้วแต่ นะครับ บางคนก็มันๆหน่อยก็ได้เยอะบางคน ก็ได้ตามสมควรนะครับ อย่างเจ้านี้ก็ได้อยู่นะฮะ ก็มี เพื่อนๆสอบถามเข้ามา แล้วก็คอมเมนต์เข้ามา อยากจะ ลองลิ้มชิมรสบ้างนะครับก็ มันไม่ได้เยอะ ถ้าอยากได้เยอะก็ต้อง เก็บสะสมไว้นะครับแล้วค่อย มันก็มีฮะ พ่อค้าที่เขา ทำ รับซื้อรับขายทางออนไลน์ก็มี ก็ลองค้นหาดูนะครับ ซึ่งชาวบ้านส่วนนี้เขาว่างเว้นภารกิจก็ พากัน มาหาขุดมัน เพื่อไปรับประทานบ้างก็ ถ้า เหลือ ได้เยอะก็แบ่งขายบ้างนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็แบ่งไป ทำบุญนะครับทำขนมหวาน เอาไปเพลนะครับ ตาม ก็ เพลคุ้ม หรือว่าสังฆทานอะไรเงี้ยฮะก็ แบ่งปัน นะครับ ก็ช่วยๆกันหลายๆคนนะครับก็ ไม่ใช่ว่าทำคนเดียวเอามารวมกันแล้วก็ ช่วยๆกันทำ ไปเพลนะครับ อย่างคนนี้ก็ ไม่ได้ไปขุด ก็มีหน้าที่มาต้ม มาปอกเปลือกนะครับ อย่างคน บางคนก็ <coughs> มีแรงศรัทธาก็ จ่ายเป็นเงินสมทบทุนกันเล็กๆน้อยๆครับ5 บาท 10 บาทซื้อน้ำตาลซื้อมะพร้าว มาทำกะทิอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็น วิถีชุมชนของ หมู่บ้านของเราชุมชนของเรานะครับ จะเป็นอย่างนี้ประจำทุกปี นะครับช่วง เข้าพรรษานะครับ ในช่วงเข้าพรรษา แล้วหลังจากนี้ก็ หลังจาก สิ้นเดือนนี้ก็จะเป็น ภารกิจใหญ่ ทุกคนก็เตรียมตัว ทำผักนะครับทำหอม ปลูกพริกนะครับ บางคน ก็เพาะกล้าพริกไว้แล้วก็มีนะครับส่วนตัวผมก็ยัง รอให้ หมดหน้าฝนก่อนหรือว่าให้ เหลือหน้าฝนน้อยๆนะครับ ถึงจะ เดี๋ยวถึงจะถ่ายทำแล้วก็ทำคลิป แนะนำการปลูกการเพาะกล้าแล้วก็ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าใคร
ไปยังก็ไปละ
มีความรู้มากอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ขอขอบคุณ นะครับ ก็ ขอขอบคุณ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่
ยัง
สวัสดีครับ